นี่ครับ นี่
มีหนึ่งรู ลองรูดู
แล้วก็เคาะรังครับ เอาสำลีธรรมดาอุดแทนครับ
โอเค
ก็ตัดรังมาเลยครับ นี่ครับ จับไปก่อนนะ นี่ครับสภาพรังสวยๆครับ
สวัสดีครับวันนี้เขยยวนพามา ย้ายรังต่อครับ
สวัสดีครับวันนี้พามาย้ายรังต่อครับที่เจอไว้ตอนมาตีผึ้งมิ้นครับ นี่ครับ นี่ โอ้รูสวยเลย ลองดูครับ
มีกี่รู
รูเดียวแล้วแหละ นี่ครับอุปกรณ์ครับ มีสำลีกลมๆเลยแล้วก็น้ำมันเบนซินครับ ลองดูครับว่าจะย้ายได้ไหม
นึกว่าจะเอา กาบมะพร้าวลมไฟ เอา
<laughs> ลงควันไม่น่าจะได้นะ ให้หนูย้ายอ่ะ นี่ครับเตรียมอุปกรณ์ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับ
ทดลองครั้งแรก
ชุบน้ำมัน เบนซินครับ
ชุ่มๆนี่
พอแล้ว เห็นไหมนะครับลองดู
มีหนึ่งรู ลองรูดู
แล้วก็เคาะรังครับ นี่ครับ ฟังเสียงมันบินครับ รอจนกว่าเสียงมันจะเงียบครับ
นี่ทำให้มันสลบ
อันนี้อุดไว้ให้มันสลบนะครับมันไม่ตายครับ นะครับ รอสักประมาณสัก5 นาทีครับเดี๋ยวรอดูครับ
หนังสีสวยจัง
รังสวย สภาพรังสวยครับรังประมาณใหญ่กว่าลูกตะกร้อนิดหนึ่งครับประมาณนี้ครับ ต้องรอให้มันสงบก่อนครับ นี่ครับ มันยังมีเสียงบินอยู่ครับ ต้องรอให้เสียงบินมันเงียบอะครับ อย่าเพิ่ง <laughs> อย่าหลังแตก
เปิดไว้ก่อน เนี่ยเตรียมพร้อม
รอดูครับเดี๋ยวรอดูครับ เสียงบินครับ ดูข้างๆครับ <laughs> มีรูอื่น <laughs> แต่ถ้ามีรูอื่นมัน น่าจะออกแล้วครับ ข้างหลังครับไม่มีครับ รังสวยครับสภาพรังสวยครับ รอดูครับว่า รอให้มันเงียบเลยครับ รอจนว่ามันจะไม่มีเสียงบินนะครับ แล้วเราค่อยทำการเปลี่ยนสำลีครับเป็นสำลีเปล่าๆอุดแทนครับ เพื่อไม่ให้มันตายครับ เดี๋ยวรอมันเงียบสักครู่ครับ
เดิน
นี่ครับ เสียงเริ่ม เงียบลงแล้วครับ กำลังแต่งกิ่งครับว่าจะตัดกิ่งใหญ่ไปเลยครับ มีเสียงไหม เสียงไม่ค่อยมีบินแล้วครับแต่ก็ยังมีเสียงนิดหน่อย น่าจะ เกือบทั้งรังแล้วครับสลบ นี่ครับสภาพรัง สวยครับรังนี้ ลองดูครับเพิ่งย้ายรังแรกครับ น่าจะเงียบแล้ว เปลี่ยนเอาสำลีธรรมดาอุด แล้วก็เปลี่ยนครับเอาสำลีธรรมดาอุดแทนครับ นี่ครับสลบหมดแล้วครับ เอาสำลีธรรมดาอุดแทนครับ
โอเค
ก็ตัดรังมาเลยครับ นี่ครับ จับไปก่อนนะ นี่ครับสภาพรังสวยๆครับ นะครับเดี๋ยวเพื่อความชัวร์ครับ <laughs> เราก็มือใหม่เดี๋ยวเราจะเอาถุงพลาสติกครอบไปอีกทีครับเพื่อกันรังมันแตกแล้วตัวมันฟื้นครับ เพื่อความชัวร์ครับ safe ครับ เพราะเราก็มือใหม่ครับเราไม่เคยย้ายเหมือนกันครับ นี่ครับเดี๋ยวจะย้ายไป ในไร่ครับไปปล่อยไว้ในมุมไร่ครับ ระวังเกี่ยวหลังแตกนะ นี่ครับ นี่ไม่ตายครับชัวร์ครับไม่ตาย 100% ครับตัวต่อ เนี่ยเอาถุงพลาสติกคลุมไปด้วยครับ safety ครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ <laughs> โอเคฮะ สภาพรังครับรังสวยๆอย่าให้มัน แตกนะ นั่นแหละมัด
น่าย้ายครึ่งหวี
เดี๋ยวอย่ารัดเยอะเดี๋ยวมันแตก จริงๆรัดแค่ตรงหน้าข้างล่างนี้พอแล้วพ่อไม่ต้องขึ้นมานั่นแหละ ห่อเหมือนห่อฝรั่งเลยนะ <laughs> นะครับเผื่อกันมันแตกครับ safety ครับปลอดภัยตัวเองครับ นี่ก็เรียบร้อยครับ ไปครับเก็บอุปกรณ์ครับน้ำมันนี่ครับ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันในไร่ครับ ครับมาถึงไร่แล้วครับนี่สภาพรังต่อยังอยู่ดีครับ ไปครับ
มีทำเลก่อน
หาทำเลครับ <laughs> ไม่ได้เตรียมไว้ตั้งแต่ตอนเย็นครับ แต่ว่าจะไว้มุมไร่แล้วครับเพราะว่ามุมไร่ไม่ค่อยมีใครเดินมาครับ มุมนี้ครับ แต่มุมโคนกอลวกนี่ครับเดี๋ยวจะมัดไว้ติดกับกอลวกนี่แหละครับ
เดี๋ยวพวกมาหักหน่อไม้โดน
เนี่ยต้นไอ้นี่มั้งเนี่ย
นี่ลูกเขา
โอ้มีนกเขาบินเต็มเลยไป นี่มั้ย
เดี๋ยวดูกอยูคาด้วย
เฮ้ยมันโล่งไปทางนู้นนะ
ยูคาอยู่นู่นเสือตัดยูคาไม่เป็นไร
เนี่ยมัดไว้โซนนี้แหละ นะครับมันจะโซนนี้ครับ
ตัวนี้ก่อนนะ
อ่ะมันจะหักหรือเปล่า
หมด
ถ้ารังมันใหญ่ อุ้ยข้างในนู้นรังผึ้งล้างนี่ นั่นน่ะ นู่นต้องอ่ะ <laughs> รังผึ้งล้างครับรังเก่า
มันโดนน้ำฝน
นะครับเดี๋ยว รอดูครับเตรียมสถานที่ครับ นี่ครับว่าจะมัดไว้สภาพนี้ครับ
ใกล้หน่อยไหมแต่มาหน่อย
เดี๋ยวมันหักเหรอ
ไม่หักหักเดี๋ยวมาเปลี่ยนให้ใหม่
<laughs> ต้องอุดมันอีกไง
เฮ้ยเอาอุดกลางคืน
แม่ถ้าอุดไม่ให้มันสลบมันกัดหลังนะมันกัดหลังออกนะ
ไม่กัดมั้ง
กัด น่าจะกัดออกแหละถ้าแบบเอามาอุดยัดไว้อะถ้าตัวมันตื่นปุ๊บมันก็จะกัดหลัง กัดรูออก อ่ะอีกเส้นข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บ
หมดแล้ว นี่ครับ อยู่ดีครับ
ใจเย็น
นี่เดี๋ยวรอสักครู่ครับ
ออกนอกถุงแล้วเนี่ย
นี่ครับ ยัง นี่ครับเสร็จแล้วครับมัด นี่เอาใบไม้มารองไว้ข้างล่างครับเพื่อ ตัวต่อมันร่วงลงมาครับ มันร่วงลงมาจะได้เกาะอยู่กับต้นกิ่งไม้นี่ครับจะได้ไม่โดนมดกัด แกะแล้วดูสภาพรัง โอเคเดี๋ยวอันนี้ฉีกถุงมัดไว้เพื่อ คนไม่เห็นครับมัดไว้ เพื่อเข้ามาในไร่แล้วจะได้เป็นจุดสังเกตง่ายๆครับ ลงมาแล้วต้นนะ ให้เป็นจุดสังเกตง่ายๆครับ กันไว้ก่อนครับ ปิวโดนรังมันบอกครับ
นี่แบบนี้
นี่ก็ดึงจุกออกครับ ตัวยังดุกดิกดุกดิกอยู่ในรังครับ เป่าให้อากาศมันเข้าครับให้กลิ่นน้ำมันมันจะได้เบาๆ โอเคครับเดี๋ยวรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้พามาดูครับว่าตัวมันจะอยู่หรือเปล่าหรือจะตายครับ ไปครับเดี๋ยวติดตามพรุ่งนี้ครับ มาดูครับ โอเคครับตัวยังอยู่ดีครับ นะครับ กำลังสำรวจรังใหม่หรือยังไง ยังอยู่ดีครับโอ้แสดงว่าหากินแล้วนะบินออกไปข้างนอกมันอ่ะ โอเคอันนี้เอาเนื้อหมูมาให้มันครับ นี่ว่าจะแฝงไปแถวๆรังนี่แหละครับ ต้องไปใกล้มากก็ได้เพราะ ครับเนื้อหมู นะครับเฮ้ยมันทำสร้างรังใหม่หรือเปล่าเนี่ย กำลังสร้างรังครับกำลังก่อรังครับเอาดินมาก่อครับนั่น ครับคาบอยู่ในปากนะครับ มาก่อแล้วครับ โอเคครับแสดงว่าอยู่ชัวร์ครับรังนี้
อันนี้เนื้อหมูอยู่ตรงนี้
ครับเอาเนื้อหมูมาให้มันไว้ตรงนี้ครับ นะครับเดี๋ยว มีหลังบ้านอีกรังหนึ่งครับน่าจะรังพอๆกันเนี่ยครับอาจจะใหญ่กว่าหน่อยเดี๋ยวคืนนี้ครับคืนนี้ ลองย้ายครับ นี่ครับ โอเคครับยังอยู่
มา ไม้พักหนึ่งหมาคาบกินหมด
<laughs> โอเคครับถือว่าคลิปนี้ได้ผลครับโอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
โอเคสวัสดีครับ